โอ้โห หิวไหมคะ หิวไหมคะ พวงใหญ่มาก มะแงว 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 จุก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  ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่น ผลไม้ป่านะคะ ผลไม้ป่า
เปรี้ยวกินแล้วชื่นใจ เยอะแยะแล้ว
โอ้ได้เยอะเลย
นะ
ตื่นตาตื่นใจมากนะมะแงวเต็มต้น นี่นะคะ ลูกใหญ่ๆ ใหญ่มาก
วันนี้พามาชิมมะแงวนะครับในที่บ้านคณาดูนะชิมดีน้ำมีน้ำอยู่ด้วย โอ้หวานต้นนี้
ไปได้วันเลย น้ำมาจากไหน
หวานหวาน อร่อยอร่อย
เยอะมากดูสิ
อืม
ภาษาเขมรเขาเรียกว่าอะไร
เซรเมือน
เซเมือน
เซรเมือน
ไก่เหรอ
เขาเรียกคล้ายๆต้นสีมันแดงเหมือนงอนไก่ไง
อ่ะเธอมาทางนี้ดูสิ เนี่ยดูดิ ดูพวงแบบ อือหือ กินกันสดๆจากต้นเลยนะคะมะแงว
หวานหวานต้นนี้หวาน
หวานมาก
ใจ
เป็นไง หวานหรือเปรี้ยว
หวานเนี่ยต้นนี้หวานแต่ต้นนู้นเปรี้ยว
อ๋อมันไม่เหมือนกันเหรอแล้วแต่ต้น
อืม
เออใช่
โอ้ย
อุ้ยลูกใหญ่มาก
มันไม่มีคลื่น
มันไม่มีคลื่น
มันไม่มีคลื่นที่นี่เขาใช้ตะวันทูคอ
ผมใช้ทั้งทรู
กิโล20 บาทนะคะ
อันนี้ใช้ดี
สนใจสั่งหมอเหงาได้นะคะ อันนี้คือมีขายนะคะ ยกเว้นทุเรียน
นี่เดี๋ยวจะจอดซาเล้ง
เออ
ทำคอนเทนต์ตายแล้วนี่ก่อนกลับ
เดี๋ยวเราพาไปดูมะแงวกันนะคะ เราพาไปดูมะแงวกันนะคะ
นี่เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าภาษาเขมรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเรามาดูกันสดๆเลยนะคะ
อยากจะเอาซาเล้งจอด
มะแงวมะแงวอันนี้มะแงวเขาเรียกมะแงว
อันนี้มะแงวนะคะ
อ้าวไอ้โอบอยู่ไหนอ่ะ
เอาไว้
เออไปให้เข้า
เขามาซื้อก็ตัดให้เลย
เดี๋ยวใช้นี่ค้นหา
อันนี้เขาสั่งมานี่เดี๋ยวก็ตัดมานี่แหละ อันนี้กิโลละ20 บาท
กิโล20 บาทอ้าวใครเอากิโล20 บาทสั่งได้นะคะ
เดี๋ยวจะหาภาษาไทยคืออะไร
แล้วภาษาไทยก็เรียกอะไร
กิโล 20บาทมะแงว
ดก
โอ้โห
อันนี้มันเริ่มอันนี้แล้ว
แล้วลานตาดูมันลูก
นี่น้องเขากินแต่น้ำ
อุ้ยลูกใหญ่มากเลยอะ ใครจะมาอุดหนุนตอนนี้มะแงวมีเต็มสวนเลยกิโล20 บาท
แง่ว
น้าออกมาแล้ว
เลย
เจ้าของสวนมาแล้วขโมยขโมย
โอ้ยนั่นนะเอา
ขโมยขโมยเจ้าของสวนมาตามแล้ว
ไปเอา กรรไกรอันนั้นมาให้หน่อย มันจะได้ไม่รถไม่ชน คือมัน แบบแง้วนี่ โอ้
เนี่ยเพิ่งเคยเห็นมะแงว องุ่นป่าเอ้ยอะไรนะลิ้นจี่ป่า
จี
นี่นะคะ สวย
นะกินเม็ดได้นะ
อันนี้คือนั่งเหงาแกขายอยู่นะคะโล20
แต่ระวังท้องผูก
บาท สนใจก็สั่งได้ เห็นที่อื่นเขาขายมีแต่ลูกเล็กๆแต่ที่นี่คือแบบ ลูกใหญ่มากนะคะเต็งเทียบลูกให้ดูหน่อยว่าใหญ่แค่ไหน เนี่ยว่าใหญ่มากดูเอานิ้วเอามือจับหน่อยพวงเนี้ย
ให้ใหญ่หรอก
นี่ถ้าที่อื่นที่เห็นเขาขายลูกเล็กๆแต่นี่คือแบบลูกใหญ่มากดูต้นนะคะ โดก
ตีปาก
เต็งถือให้หน่อย
โอ้ย
นี่ดูนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ พวงใหญ่ๆ เดี๋ยวมาชิมก่อนนะคะชิมก่อน
ตีปาก ดูต้นแงว
ผลไม้ป่านะคะผลไม้ป่า ตื่นตาตื่นใจมากนะคะมะแงวเต็มต้น
น้ำเปรี้ยวกินแล้วชื่นใจ
น้าออกมาแล้ว
เลย
เจ้าของสวนมาแล้วขโมยขโมย
โอ้ยนั่นนะเอา
ขโมยขโมยเจ้าของสวนมาตามแล้ว
ไปเอา กรรไกรอันนั้นมาให้หน่อย